ไปอีกหนึ่ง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 ไป ไป มันคมนะพี่หรือเปล่าล่ะ ไป ไป ไปให้หมดไปให้หมดไปให้หมด ทำไมวันนี้ได้แต่ด่านญี่ปุ่นวะ ไม่เห็นได้ไปแบบ ด่านแอสการ์ดบ้างเลยวันนี้
Help get that vehicle to its destination.
ไปหนึ่ง ไปก่อนเลยไปก่อนเลยจังหวะนี้มีคนแอบเกิดแน่ๆจะไปไหนอ่ะจะเกิดไหมอ่ะ จะเกิดหรือเปล่า จะเกิดหรือเปล่าล่ะ เออ <laughs> นึกว่าจะกล้านึกว่าจะกล้ากว่านี้
Why would I need healing?
มาไปเดอร์แมนอะไรเฮ้ย ไปเดอร์แมนอะไรเฮ้ยไปเดอร์แมนอะไรฮัลโหล อะไร อย่านะพี่ทอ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 อย่า อย่าเล่นอย่าเล่นเลยใช่เพื่อนเล่นเปล่าโหลจริงเกิน ไป ไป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  เฮ้ยเดี๋ยวนะสไปเดอร์แมน เอาไงอะพี่ทอเอาไงอะเอาไหมล่ะ เอาไงจ้าน้องทอเอาไงจ้าน้องทอเอาไงจ้าเอาไงจ้า ไปไปอีกหนึ่ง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 นะโธ ไปมามาแล้วมา ไปไป นะ มา ผมมาแล้วครับเอาเฮียนะเนี่ยเอาทำไมอยู่เงี้ยโธ่เอ้ย โธ่ติดกำแพงเอสเค ไปไปก่อน อย่าห้าวเยอะอย่าห้าวเยอะขอร้อง ไปไปเหอะไปเหอะขอร้องเวียงขนาดนี้ไปเหอะ สาดมาเข้าไปสาดมาเข้าไป
Almost there. Don't turn back now.
People usually don't let me
อันนี้ healing ครับอันนี้ healing ครับโอ้ what the hell ใครเขาจะลอกวันนี้นี่คืออะไรนี่คือจะเอาใช่ไหมเนี่ยนี่คือจะเอาใช่ไหม นี่คือจะเอาใช่ไหมนี่คือจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหม ล้วงใช่ไหมออกลูกล้วงไง เสียไปหมดแล้วล้วงอย่างงี้ ไปอีกหนึ่งไปอีกหนึ่ง มาแทงมาอ้อมแทงมาอ้อม ไป ไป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  ใครวะเฮ้ยมาเฟียเฟอร์อะไร ไป ไป
Vehicle reached a checkpoint. Keep up the momentum.
ไป ไปไป ไปไปไปล้วงอะไรล้วงอะไรล้วงตูดล้วงตูดเหรอ ล้วงตูดเหรอเฮ้ยเฮ้ยล้วงอะไรล้วงอะไร หลบหน่อยสิ หามุมดีๆหน่อย ไปเลยไปเลยอันติอะไร นะสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน ทอพี่ทอพี่ทอ พี่ทอพี่ทอพี่ทอสไปเดอร์แมนว่าไงไปให้หมดไปให้หมด ไปหมดไปหมด ไปอีกหนึ่งไปอีกหนึ่ง วางระเบิดควันแต่ไม่วิ่งหนีเหรอจ๊ะไม่นิ่งหนีเหรอจ๊ะ จูดจูดเคลี้ยงเคลี้ยงเคลี้ยงงานเคลี้ยงเคลี้ยง งานเคลี้ยงไปก่อนงานเคลี้ยงไปก่อน มันฮิวแข่งว่ะเฮ้ย มันฮิวแข่งว่ะเฮ้ยมันฮิวแข่งว่ะเฮ้ยเฮ้ยวิวฮิวแข่งเหรอเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันสาดกระสุนมันสาดกระสุน อะไรวะ ไปไปไปข้างบนน่ะหลอยหมดหลอยหมดหลอยหมด หลอยหมดหลอยหมดหลอยหมด มาแล้วมาแล้ว อะไรเฮ้ย ผมแรงนะครับผมแรงนะครับ เออแรงสุดยอด ไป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  อันติมาอีกหนึ่ง มา มันขยับไม่ได้เนี่ยประเด็น ไอ้เชี่ยแล้วมันเคลี้ยงไปเกินนี่ไม่ได้ด้วยอันติว่าวสองรอบแล้ว เฮ้ยมีคนเอา Hela มาแข่งมีคนเอา Hela มาแข่งว่ะเฮ้ย แข่งเลยจ้ะน้องๆแข่งเลยจ้ะ แข่งเลยจ้ะแข่งเลยจ้ะแข่งเลยจ้ะ มันคมเท่าพี่หรือเปล่าล่ะ ไป ไป ไปให้หมดไปให้หมดไปให้หมด ไปให้หมดไปให้หมดไปให้หมดไม่ต้องอยู่ไม่ต้องอยู่ ยืนยันบ้านยืนยันบ้านอย่างนี้ยืนยันบ้านแน่นอน ยันบ้านยันหว่างยันหว่างเรียบร้อยฮะ อะโซ อะโซยันบ้านอยู่แล้วยันบ้าน
これで5度目の別れ話です。でも今回はどこ。